พี่ชายในภาษาอาหรับคืออะไรฮะพี่ชาย
อะคุ
พี่สาว
อุคตุ
พี่ชายหลายคน
อิควะ
พี่สาวหลายคน
อาคอว่า
อะคอวาต
เยี่ยมมากครับ อาคนพี่ชายหนึ่งคน อิกวะพี่ชายหลายคน อุกตนพี่สาวหนึ่งคนอาคาวาตพี่สาวหลายคนนะฮะ พี่ชายสี่คนในภาษาอาหรับอัรบะอะอิกวะ แต่ถ้าพี่สาวสี่คนละฮะอัรบะอูอาคาวาตสรุปก็คือว่าการนับ จำนวนในภาษาอาหรับนะฮะมันเกี่ยวข้องเรื่องของเพศนะฮะ ถ้าสิ่งที่เรานับนะมันเป็นผู้ชายเลขต้องเป็นผู้หญิง นะครับ ถ้าสิ่งที่เรานับนั้นมันเป็นผู้หญิง เลขต้องเป็นผู้ชาย นะมันจะตรงกันข้ามกันดังนั้นพี่ชายสี่คนอัรบะอะอิกวะ พี่สาวสี่คนอัรบะอูอะคอวาต